สวัสดีครับผมในคลิปนี้นะครับก็จะมารีวิวการแกะกล่องสินค้าที่สั่งในแหล่ง shop ออนไลน์ ครับส่วนหนึ่งผมได้แกะกล่องดูแล้วนะครับอันนี้ด้านนอกนะครับส่งผ่านใช้บริการของเคอรี่เป็นตาฮักปานนี่ทางเคอรี่ในบอนะครับด้านในนะครับกล่องของเขาก็จะมีอีกชั้นหนึ่งจะมีตัว bubble นะครับก็โอเคนะ bubble เขาก็เนี่ยครับก็กันกระแทกหรือกันส่วนหนึ่งแต่อาจจะบางไปสักนิดหนึ่งคือมีแค่ห่อหุ้มด้วยแค่ bubble แผ่นเดียวหุ้มตัวเคสของกล่องของ box สินค้านะครับซึ่งก็ถือว่าพอช่วยได้นะก็ยังดีกว่าไม่มีนะครับ Casio Edifice Edify Edifice แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของแผ่นสติกเกอร์บริษัทนำเข้านะเท่าที่หาข้อมูลประกอบก็ประมาณนี้นะครับลักษณะของการนำเข้าอันนี้ก็จะเป็นกล่องด้านนอกนะครับเป็นเคส box กล่องด้านนอกส่วนตัวนี้จะเป็นตัวผลิตภัณฑ์กล่องกระดาษแข็งนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะมีบอกรุ่นนะครับ EQS 920 DB 1B ด้านหลังตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นบอกของสีนะครับแล้วก็รหัสเครื่องหรือว่าหมายเลขรุ่นนะครับหมายเลขรุ่นก็จะเป็นตัวนี้5585นะครับ ตัวนี้จะเป็นใบรับประกันนะครับซึ่งเขาก็จะลงรายละเอียดต่างๆแล้วก็ รุ่นนะครับ นี่นะครับเขาก็จะลงไว้ให้เลยผมว่าก็โอเคนะร้านนี้ถือว่าใช้ได้นะครับอันนี้จะเป็นใบรับประกันบอกมีรายละเอียดเป็นภาษาไทยนะครับรับประกัน CMG ตัวนี้ก็จะเป็นคู่มือเล่มหนามากๆนะครับ แต่ไม่มีภาษาไทยนะจะเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนภาษาอะไรอื่นๆภาษาเกาหลีอะไรญี่ปุ่นอะไรประมาณนั้นนะครับคิดว่าน่าจะเป็นผลิตภัณฑ์มาตรฐานญี่ปุ่นอยู่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นตัวเรือนนาฬิกา ตัวของสินค้าหรือตัวของผลิตภัณฑ์นะครับจะมีหมอน ผมเรียกหมอนนะเนี่ยครับจะเป็นฟองน้ำหรือเป็นนั่นเป็นหมอนตัวนี้ก็จะมีพลาสติกหุ้มมา1ชั้นนะครับ ตัวนี้ตัวเรือนนาฬิกานะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีสติกเกอร์หรือว่าจะเป็นแผ่นกระดาษที่ล็อกมากับสายเราเขียนว่าโซล่านะครับเป็นนาฬิกาที่ใช้พลังงานแสงเพื่อไปชาร์จประจุเก็บไว้ในแบตเตอรี่อีกทีหนึ่งนะครับจะเป็นประมาณการทำงาน2ระบบหรือเป็นการใช้พลังงานแสงไม่ว่าจะเป็นแสงอาทิตย์หรือแสงสว่างทั่วๆไปแสงจากฟลูออเรสเซนต์อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับระบบเขาก็จะเก็บประจุชาร์จไว้นะครับอันนี้ก็จะเป็นแผ่นกระดาษป้ายซึ่งจะตรงกันกับกล่องนะครับก็จะตรงกันเลย เป๊ะนะครับ ก็จะมีบอกไว้ว่าเป็น EQS 920 DB จะมีเลขรหัสรุ่นนะครับ5585จะมีสายล็อกมาแบบนี้ นี่นะครับที่ผมบอกว่าเป็นหมอน จริงๆแล้วเป็นฟองน้ำเอามาเป็นหมอนก็ได้นะหมอนเล็กๆก็สวยดีตัวเรือนนาฬิกานะครับ สายเป็นสายสแตนเลสตัวล็อกสายนะครับตัวล็อกสายจะมีตัว สปริงตรงนี้นะครับซึ่งพอกดแล้วก็จะเปิดได้แบบนี้ ตอนนี้สายยาวอยู่นะอันนี้ผมขยับสุดแล้ว นะครับนี่นะครับผมขยับมา ชิดในสุดแล้วเพราะว่าใส่นะครับเอาไว้ด้านนอกเลยถ้าไว้ด้านนอกก็จะเวลาที่ใส่กับแขนเราจะห้อยเป็นแบบนี้อันนี้ผมได้ขยับรูสลักมาไว้ชิดในสุดก็ยังถือว่าหลวมแต่ก็เวลาที่เราใส่กับแขนเราก็จะประมาณอยู่ประมาณนี้นะครับอยู่ ในระดับประมาณนี้ในลักษณะของการ อิสระแกว่งแขนหรือการเดินการใช้งานในชีวิตประจำวันปกติก็จะประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเอายาวเต็มที่เวลาใส่จะห้อยแบบนี้ ซึ่งก็อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ด้านตรงนี้ด้านเป็นด้านหลังนะครับด้านหลังหรือว่าด้านท้องของนาฬิกานะสีของนาฬิกาที่ผมเลือกก็จะเป็น บูนะครับตัวขอบด้านนอกหน้าปัดเรือนของนาฬิกาก็จะเป็นสีดำ อันนี้ก็จะมีแผ่นสติกเกอร์อยู่นะครับ จะมีแผ่นสติกเกอร์ปิดหน้าเรือนนาฬิกาอยู่นะครับเดี๋ยวแกะออก ตัวนี้นะครับ มาตรวัดตัวนี้ กดปุ่มเพื่อเช็คพลังงานแบตเตอรี่นะครับก็กดปุ่มนี้นะครับกดปุ่มนี้ค้างไว้ ประมาณ2วิ นี่นะครับเราจะเห็นว่าเข็มเขาก็จะหมุนกลับมานะครับ บอกอยู่ที่มีเดียมซึ่งระดับแบตเตอรี่มีเดียมก็ ถ้าเราไม่ใช้ก็สามารถที่จะเก็บ ได้ ในระยะเวลาประมาณ 3-5 เดือน โดยที่ พลังงาน สำรองที่ชาร์จประจุเก็บไว้ก็ยังสามารถที่จะใช้งานได้นะครับส่วนตัว หน้าปัดเป็นเคลือบกันรอยแล้วก็การสะท้อนแสงในส่วนของแผงโซลาร์เซลล์รู้สึกว่า ไม่แน่ใจว่าจะพอเห็นหรือเปล่านะครับตัวโซลาร์เซลล์จะอยู่เป็นวงของพวกวินาทีอะไรพวกนี้นะครับซึ่งบางมุมเวลาที่เราขยับ จะเห็นว่ามีความทึบ ความเทา อะไรพวกนี้ไม่เท่ากันนะครับนั่นก็คือตัวประมาณว่าเป็นตัวแผงโซลาร์เซลล์ที่เขาสร้างไว้ ตรงนี้จะมีช่องวันที่นะครับจะเป็นหลุมลึกๆนิดนึงส่วนตัวนี้วงเล็กตัวนี้จะเป็นเข็ม 24 ชั่วโมงนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านบนจะเป็น 24 ด้านล่างจะเป็น 12 ตอนนี้เข็ม จะชี้ที่ประมาณ 9 ถึง 10 ก็เป็นช่วงกลางวันนะครับถ้าเป็นกลางคืน 3 ทุ่มหรือ 4 ทุ่มก็จะอยู่ฝั่งนี้แล้วก็ ถ้าเข็มขึ้นไปอยู่ด้านบนก็จะเป็นเท่ากับเที่ยงคืนหรือว่า 24 นาฬิกาแล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นตัวจับเวลาด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ อันนี้ผมยังไม่ได้เล่นทั้งหมดแล้วก็ยังไม่ได้ศึกษาข้อมูลทั้งหมดนะครับ ก็รีวิวการแกะกล่องผลิตภัณฑ์ที่ได้สั่งนะครับ รูปทรงโอเค น้ำหนักนะครับ อาจจะมีน้ำหนักสักนิดนึง เป็นนาฬิกาสำหรับคุณผู้ชายนะครับ สายสแตนเลสพลังงาน solar power หรือว่าโซลาร์เซลล์ก็สวยงามนะครับ ตัวนี้นะในแหล่ง shop ออนไลน์ที่สั่งมาตัวนี้ร้านนี้นะครับ เป็นในช่วงโปรโมชั่นสั่งวันที่ 15 วันที่ 15 มีนาตอนเวลาประมาณ 1 ทุ่มเกือบเกือบ50 นาทีนะครับ วันที่ 15 มีนานะ เมื่อวานนี้ 17 มีนาคมได้รับสินค้าเรียบร้อย ส่งเร็วนะครับ ร้านนี้ใช้ได้นะราคาหน้าร้านจัดจริงๆ จะมีโค้ดส่วนลดให้ด้วยก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 3,000ชำระจริงๆก็ 3,200 กว่าๆแต่ราคาเต็มจริงๆ ก็ลองไปดูนะครับ แต่ละร้านอาจจะมี ไม่เท่ากันที่เห็นจะมี 3 4 ไปจนถึง 6 กว่าๆก็อันนี้อยู่ที่แต่ละร้านจะมีโปรโมชั่นอะไรอื่นประกอบนะครับ เป็นประกัน CMG สามารถที่จะถือเข้าไปเช็คได้ที่ศูนย์เซ็นทรัลนะถ้าจำไม่ผิด ใส่แล้วก็สวยหรูดูดีมีสไตล์นะ กันน้ำได้กันน้ำลึก 100 เมตร ก็จบการรีวิวการแกะกล่อง แต่เพียงนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่แวะมาเยี่ยมชม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่มีทักทายกันนะครับ ฝากกันไว้ด้วย YouTube Channel Lifestyle SaRa_ME นะจ๊ะนะจ๊ะ bye bye ปูนปูน